สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ในที่สุดคลิปในการเติมเปิดแพ็คตามล่าการ์ดช่วงเทศกาล Team of the Year ก็มาสักทีนะครับ วันนี้จะเป็นการเปิดแพ็ค point เขียวนะครับ เรามีอยู่ประมาณ 19,000 FC point ตามล่าการ์ดช่วงเทศกาล Team of the Year นะ วันนี้ที่ผมอัดคลิปนี้อยู่เนี่ย เป็นช่วงเทศกาล Team of the Year Defender นะ ก็จะมีนักเตะ on pack ตามนี้เลยนะครับเลียวิลเลียมสันลูซี่บอลบาชา มิลลี่ไบรท์เอนเลอร์ส่วนนักเตะชายก็จะมีนูโน่เมนเดสเวอร์กิลฟันไดจานุจินารุมาวิลเลียมซาลิบา แล้วก็จูสกุนเน่และนักเตะการ์ด Team of the Year Icon Team 2 ก็จะเป็นมารินี่ 94 ลุกุลิต 93 อเล็กซ์มอร์แกน เลฟยาชิน แล้วก็คาร์ลอสเปโต นี่คือนักเตะที่ on pack อยู่ณวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน ID ของโยนะ คือช่วงหลังๆที่ไม่ได้เปิดเลยเพราะโยเลิกเล่นไปประมาณหนึ่งนะ ประมาณสักเดือนเดือน 2 เดือนได้เลยนะครับ ก็เลยไม่มีคลิปมาเติมเปิดกันเท่าไหร่ พอดีโยเพิ่งกลับมาเล่นในช่วงเทศกาล Team of the Year ซึ่งต้องขอบคุณโยมากๆนะครับ ที่เอา ID มาเติมให้เราเปิดแพ็คทำคอนเทนต์กันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสมหวังได้ตัว Team of the Year ตัวแรกประจำภาคนี้ไหมเพราะว่าตอนนี้ ID ผมเองทั้ง 2 ID ยังไม่ได้สักตัวเลย ผมยังไม่เห็นสีน้ำเงินเลยเนี่ยสงสัยตาบอดสีสีน้ำเงินไปแล้วเพราะว่าทองรัวๆเลย แต่ว่าถ้าเปิดแพ็คใน store ผมว่าโอกาสมันต้องมีแหละคลิปนี้น่าจะมีมาให้เพื่อนดูกันสักคน 2 คน ถ้าไม่ใช่ตัวพวกนี้ขอเป็นพวกแก๊งไอคอนแล้วกัน1ใน 5 คนนี้ดีหมดเลย ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะสมหวังหรือเปล่านะ โอเค ก่อนจะไปลุยกันก็ฝากเพื่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไป guide กันให้เต็มที่นะ ใครไม่สะดวกเติมเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำแพ็คนี้ SBC ใน Objective ต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสเปิดลุ้นเจอเหมือนกันนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสมหวังแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเรื่องราวคลิปวันนี้กันเลย Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม FC 26 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีแพ็คให้เปิดค่อนข้างเยอะนะครับใน store นะไม่ว่าจะเป็นแพ็คนี้ Step Ahead Pack อันนี้จะเป็นซองแพ็ค 84คูณ25 นะครับ แล้วก็จะมี Premium Defender Pack อันนี้จะเป็นแพ็ค 84คูณ15 แต่ว่าการันตีเลยว่านักเตะทั้งหมดที่เปิดได้ในซองนี้จะเป็นนักเตะตำแหน่งกองหลังเท่านั้น ซึ่งมันก็จะแคบตัวแบบตัวทองที่เป็นกองกลางหรือกองหน้าออกไปค่อนข้างเยอะ ซึ่งช่วงนี้ถ้าเราเปิดกันณวันนี้เลยอ่ะมันก็จะแบบโอกาสออก TY ที่เป็น Defender มันก็จะสูงขึ้นนะ แล้วก็จะมี Half Time Level Up อันนี้จะเป็นซองแพ็ค 85คูณ10 นะครับ แล้วก็จะมี Half Time Hybrid อันนี้เอาอันนี้ไม่ค่อยดีครับ อันนี้เป็น 83คูณ10 แต่ว่าขายได้ทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆก็พอเปิดได้นะ อันนี้จะเป็น 85 PP Team of the Year RSVP Player Pick นะครับ อันนี้ก็เปิดได้นะ ซองละ 100 FC Point เองนะครับ จะใช้ coin ก็ได้นะ 2,500 เป็น PP ลองซัดดูหน่อยสิ ไหนดูหน่อยสิ ถ้าออก TY อันนี้ฮาเลยนะ <laughs> คลิปนี้สั้นเลยอ่ะ ถ้าเปิดได้ TY อ่ะจริง เอาอย่างนี้ไหมถ้าเกิดสมมติว่าได้ TY เมื่อไหร่เลิกเปิดเลย เออ ได้ถึงตอนไหนคลิปนี้จะไปจบตอนออกได้ TY ไหม แต่ว่าเราก็มีเงินจำกัดอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเปิดจนกว่าจะได้นะ เออ ไม่ใช่เปิดจนกว่าจะได้นะทำอย่างนั้นไม่ได้ต้องไว้ท้ายภาคเลย แล้วก็จะมีแพ็คใน Global Minute ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Dynamic Duo 84คูณ10 มี Rise Above Pack อันนี้จะเป็น 85คูณ12 ไม่คุ้มเลยอ่ะซองเนี้ย แล้วก็มี Team of the Year Venti อันนี้ 84คูณ20 ขายได้หมดเลย แล้วก็ First 45 อันนี้จะเป็น 82คูณ45 นะครับ untrade นะ แล้วก็จะมีนาโนอันนี้ไม่น่าเปิดครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ควรต้องเปิดพวก untrade แหละ ส่วนเพื่อนจะเลือกซองไหนเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะเปิดทั่วๆไปนั่นแหละ ลองให้หมดนะครับอ่ะมาสตาร์ทกันเลยทุกคนเริ่มจาก Half Time Level Up ละกันนะ โอเค อันนี้เป็น 85คูณ10 let's go ถ้าเกิดมันออกไป Team of the Year อุโมงค์มันจะเป็นสีน้ำเงินเลยนะทุกคน ถ้ามันออกมาเป็นแบบนี้ ก็หมายความว่าเราไม่ได้แน่นอนนะ มันไม่มีการซ่อนใดๆทั้งนั้นนะ ช่วง TY ไม่มีแบบเฮ้ยพอตอนแรกไม่ขึ้น พอ skip มาแล้วจะเจอ ถ้ามันไม่ฟ้าเพื่อนๆก็ข้ามได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวย่อยซะเยอะนะครับ แต่ว่า drop rate ของ TY ช่วงนี้คือค่อนข้างแย่เลยนะครับ อาจจะต้องรอให้มา full team นิดนึง อาจจะเปิดเจอกันง่ายมากกว่านี้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเสียเงินแบบนี้ EA จะเห็นใจหรือเปล่านะครับ ตอนต่อไปก็จะเป็น Premium Defender นะครับ ที่บอกว่ามีเฉพาะกองหลังอย่างเดียว อันนี้น่ารักน่าลุ้นเลยนะครับ ขอสตาร์ทมาด้วยโดนารุม่าก่อนก็ได้ เออเอาตัวถูกๆมาก่อนก็ได้ ขอให้เห็นให้ชื่นใจได้มีแรงเปิดต่อหน่อย ก็ยังไม่มานะครับ ลบหมดเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ยแม่งเอ้ยลบหมดเลย ถ้าอันนี้ยังไม่ออกเราก็ไปซองต่อไปกันเลยครับ Step Ahead Pack 84คูณ25 Third Time Lucky Come on สีดำมากสีดำมันก็ไม่ใช่สีน้ำเงินนะเพื่อน ตาบอดสีแน่ๆเรา จริงๆมันอาจจะเป็นน้ำเงินก็ได้เราอาจจะตาบอดสีใช่ไหม inform มา 2 ตัวนะครับ 4 ตัวไปเลย inform และการ์ดย่อยอีกเยอะมากๆฮาลงฮาแล่นอะไรมาครบหมด มันไม่มีแล้วไงตอนเนี้ยมันออกแพ็คไปแล้ว วันนี้เราต้องการจะเจอซาลิบาวานไดจูสกุนเน่นูโนเมนเดสหรือดอนนารุมาหรือจะเป็นกูลิต อะไรพวกนี้ไม่ใช่พวกนี้ เราก็จะวนอันเดิมแล้วกันนะครับ Half Time Level Up จากขวาไปซ้าย อีกชุดหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวผมอาจจะไปหาอะไรทำใน SBC นะครับ Half Time Level Up วนมาอีกรอบหนึ่งเป็นครั้งที่ 4 ของคลิปนี้ มาได้แล้วเพื่อน ยังไม่มาอีก ไม่ ไม่ พอแล้ว EA พอได้แล้วนะเพื่อนโอ้ย ไม่ต้องทรมานกันขนาดนี้ก็ได้ในการ์ดจะเต็มแล้วเนี่ย duplicate เนี่ย โอเค Premium Defender นะครับ รอบที่2มาได้ยัง ยังอีก ไม่ กลับมาที่ Step Ahead อีกหนึ่งทีนะครับ ก่อนจะไปหาอะไรทำนะ Let's go 1,500ยังไม่ใช่ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเปิดพวก 83คูณ10 86คูณ2ใน SBC ด้วยนะ โอเค งั้นผมขอไปลองแพ็คใน Global Minute นี่แหละกัน ไอซองนี้มันดูการ์ดเยอะดีอะ First 45 82คูณ20 45 เนี่ย รู้สึกว่าการ์ดมันเยอะดีอาจจะ work ไหมอันเนี้ยป่ะ หยุดแป๊บหนึ่งทุกคนออกไป loop การ์ดก่อน
2 seconds later.
โอเคครับเพื่อนๆ ผมกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เริ่มจากแคมเปญ Mix ก่อนเลยครับ Let's go อาจจะมาดวงดีในนี้ก็ได้ บูเฮลผมเปิดเจอเจ๊คนนี้ตลอดเลยอะทุกรอบเลยอะ <laughs> ไม่ดีทั้งนั้นเลยครับ แต่ถ้าจริงชอตเตอร์เบกอะถ้าเพื่อนๆเปิดได้ผมบอกเลยนะ ว่าเป็นตัวใช้งานมากๆเลยนะครับ แต่นี่ ID ของโยมีตัวค่อนข้าง full แล้ว อันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นฮีโร่นะครับ มีตัวยูฟ่า Prime Time ด้วย ถ้าจะให้ดีผมอยากได้อีเดนอาซามากๆครับ เอาให้โยหน่อยฮิเดโตชินากาตะ บูมาตูดี้ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ป้าไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วอะตอนเนี้ย โอ้โห โจโค กูลี่มันยูฟ่า Prime Time จริง แต่มันไม่ใช่อาซาสิ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย 200,000ไหมอะ วิ300,000อยู่นะ แต่ผมว่ามันต้องเอาไป EVO ต่อแน่เลยตัวเนี้ย แต่ผมจำไม่ได้ว่ามี EVO ไหนอยู่ ต่อไปก็จะเป็นไอคอนนะครับ มีให้เลือก 3 ตัวนะ การันตีว่าได้ rate 87 ขึ้นไปหมดเลย เริ่มจากขวาบ้างแล้วกัน 1 2 3โอ้โห ไม่เอาตัว base แล้วเพื่อน นี่มันเดือนมกราแล้ว Prince ก็ยังไม่ค่อยดีครับ ตัวสุดท้ายช่วยที โอ้ มาเซโล แต่เป็นตัว base ซึ่งตัว SBC เพิ่งมานะครับ ถ้าตัวเวอร์นี้ก็น่าจะ มีราคาอยู่นะผมว่าก็ไม่แย่นะ ถ้าใครได้มานี่รับรองเรื่องความเท่เนี่ยเต็ม10แน่นอน แต่ playstyle แม่งน้อยจัดมีอยู่4อันเอง <laughs> จะเล่นไหวไหมเนี่ย แต่ไม่ถูกหรอกผมว่าใช่ตัว400,000กว่าเลยครับ ถ้าเทียบกับค่าทำก็ เท่าทุนนะ ใช่ครับ โอเค กลับมาเปิดกันต่อครับ ไอคอนก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ก็ผมก็จะกลับมาเปิดเป็นซองนี้นะครับ Half Time Level Up มา วันนี้แหละมันต้องได้ตัวดีๆมั่งเนาะทุกคนยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ยังดูกันอยู่นะ ผมจะพยายามให้เต็มที่นะจริงๆผมก็อยากเห็นตัว TY ครับตอนนี้คืออยากเห็นก่อนนะให้มันได้น้ำเงินหน่อยให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อบ้างเริ่มมาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนก็ได้ให้มันมีการเริ่มต้นหน่อย มันจูสคุณนงคุณเน่อะไรอย่างงี้ก็ได้ผมเอานะ มาแล้วเพื่อน Energy ผมเริ่มหมดแล้วตอนแรกผมก็ลุ้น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 อยู่แต่ดูเหมือนไม่มีวี่แววแบบนี้ ผมต้องทำยังไงครับเนี่ยยังไม่มาอีกโอเคต่อไปเราจะเปิดเป็นแพ็คอันนี้กันบ้าง Half Time Hybrid ลองอันนี้ดูซิมันขายได้ด้วยนะครับ อย่างน้อยถ้าเกลือมาก็ยังได้เงินบ้างวะ เฮ้ยเฮ้ย ไอคอน ไอคอน What <laughs> อะไรวะเนี่ยแม่งทำไมมันเป็นไอคอน TY วะมันเป็นไอคอนธรรมดาทำไมวะฮะ ก็เมื่อกี้กำลังพูดไม่ทันขาดเลยบอกว่าถ้ายังได้ตัวเกินหน่อยก็ได้ตัวขายได้วะแม่งได้เงินจริง ได้เงินเฉยตัวนี้ขายได้180,000นะครับทุกคน <laughs> เอ้า ไออันพันกว่าๆไม่ออกพอมา500ไม่ออกมันจะพยายาม ให้ผมมาเปิดซองนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคนมันก็ดีอ่ะมันก็ได้ตังค์อ่ะทุกคนเอาไปก่อนแล้วกันไหนมันออกดีเนี่ยลองอีกทีหนึ่งสิ ตอนนี้ที่ผมเปิดไปประมาณ 12,000 FC point นะเพื่อนๆนะตอนนี้นะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นตัวเลขเงินนะครับ เหลืออยู่ 7,000 แล้วอ่ะไม่ออกละกันกลับมาเปิดอันเดิมแล้วครับ Premium Defender อันนี้อันสุดท้ายนะครับซองที่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดใน store นะตอนนี้ ก็ยังไม่ใช่น้ำเงินครับ ที่เป็นกองหลังล้วนนะอันนี้นะครับ ไม่มีเลยเหลืออีก 6,000 สุดท้ายแล้วนะ มันไม่เห็นใจกันบ้างเลยเนาะคือแบบ EA มันแบบเอาให้สุดคือให้เราแบบท้อไปเลยแบบเลิกเล่นเลยลบเกมทิ้งอะไรอย่างเงี้ย คือมันบั่นทอนนะเว้ยเวลาเติมไปหลายๆพันแล้วมันไม่ให้อะไรเลยเนี่ย มันแพงกว่าค่าเกมอีกนะเว้ยเพื่อน ให้โยหน่อยเถอะ 5,000 บาทแล้วไม่ให้ TY สักตัวนึงมันก็ใจร้ายเกินไปเปล่ามันเกินไปนะเพื่อนมันเกินไป แล้วมาเลยนะเพื่อน สักทีนึงเถอะวะ ยังไม่ใช่อีก แดม <laughs> ออกยากจริง อันนี้ผมยอมรับเลยเพื่อนๆ ผมท้อเลยอะ ยังไงเพื่อนๆช่วยกันไลค์ช่วยกันเม้นช่วยกันกดแฮชแท็กให้โยหน่อยนะแฮชแท็ก save โยเหมือนเดิมนะใช้มาตั้งแต่ช่วงต้นภาคนะแฮชแท็ก save โยเนี่ยต้องกลับมาใช้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเหลืออีก 3,000 ผมจะเปิดแต่อันนี้แล้วกัน 3,000 สุดท้ายนะครับ half time level up อย่างเดียวรัวๆนะครับ ไปแบบ speed เลยนะ 1 2 3ไม่มีข้าม ไม่ดู เสียเวลา ไป Angry Mode ไป ฮีโร่มึงเอามาทำไม เอามาเพื่อ ไม่ต้องการเว้ย ไอพวกการ์ดเก่าๆนี่มึงให้อยู่นั่นแหละ ผมเปิดช่วงดีว่ะไม่ต้องกูไม่ต้องการการ์ดพวกนี้ มันไม่มีค่าอะไรเพื่อน น้ำเงินน้ำเงินมึงเข้าใจน้ำเงินไหมน้ำเงินน่ะ ไม่ใช่สีม่วงโอ้โหมันจบไปนานแล้วไอ้พวก promo พวกเนี้ย มันเกินไปนานแล้วตอนนี้มันน้ำเงินเท่านั้นมึงเข้าใจว่า Team of the Year เพื่อน Team of the Year เนี่ยมึงดูซองมึงดิซองมึงสีน้ำเงินขนาดนี้มึงเปิดออกมาเป็นสีม่วงสีขาวมันใช่เหรอวะฮะว่าจะไม่พูดอะไรแล้วนะอันนี้คือซองสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับเพื่อนๆให้ภาพนี้จบคลิปนี้ไปเลยนะครับทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ดูกันมาจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวรอบหน้าตอนที่มา full team เนี่ยนัดกับโยไว้แล้วนะครับเดี๋ยวโยจะมาเปิดอีกนะครับก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้โยหน่อยนะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆสนุกกันนะทุกคน อ่ะไปครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนยังไง ขอให้โชคดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาแก้มือกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
75 years later.
โอเคเพื่อนๆทีแรกผมนึกว่าคลิปนี้จะจบแล้วนะผมไปนั่งพักมาแป๊บหนึ่งนะครับแล้วโยบอกว่ามันคาใจครับโยบอกว่าจัดให้มันสุดๆไปเลยทีแรกผมก็บอกโยว่ารอให้มา full team ก่อนไหมโยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว full team ก็จัดอีกต้องขอขอบคุณโยจริงๆครับโยให้เติมมาอีก 5,000 บาทหรือ 18,000 FC point ครับ สุดยอดขอบคุณจริงๆครับเราจะไม่ยอมแพ้กันใช่ตอนนี้ผมมา mood ใหม่แล้วตอนช่วงท้ายๆเมื่อกี้ผมค่อนข้างจะหัวร้อนกับมันในการเปิดแล้วตอนนี้ผมแบบ ผ่านไป75 ปีผมรู้สึกดีขึ้นแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันที่ผมจะเปิดแบบ happy happy ให้ mood ได้ดีรู้สึกการ์ดที่วาเวลามันจะมาเข้าทีมมันเห็นว่า มึงหัวร้อนเปิดเนี่ยมันไม่ต้องกูจะไปเฉพาะที่ที่แบบว่าน่าอยู่เท่านั้นเราต้องเป็นแบบทีมที่พร้อมจะต้อนรับนักเตะการ์ด Team of the Year ให้เราเขารู้ว่าสโมสรแห่งนี้ของทีมโยเนี่ยมันน่าอยู่ขนาดไหนเขาถึงจะได้เข้ามาหน่อยว่าเขาเห็นว่ามันหัวร้อนๆเปิดเนี่ยไม่มาเลยเห็นไหมเราต้องแบบคุยกับเขาดีๆหน่อย EA เนี่ยเขาเห็นคนน้ำเสียง เข้มๆเนี่ย EA ดังๆเนี่ยไม่อยากให้เราต้องพูดนุ่มๆเนาะอ่ะ EA ครับขอที่ว่าหน่อยนะอ่ะมาครับ let's go ครับ โอเคไม่เป็นไร เรายังให้โอกาสได้อีก โอเคสบายๆนะโอเคครับเอามา <laughs> เอาอีก ดีๆครับ EA นะขอดีๆนะครับพี่นะขอบคุณมากๆครับพี่ อ๋อ นี่เรามันจะไม่ให้โกรธได้ไงวะวันๆเนี่ยฮะซองหนึ่งอ่ะประมาณกี่บาทนะเนี่ยไอซอง 1,500เนี่ยไม่ถูกเลยนะทุกคน เอาการ์ดเต็มแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอไปย่อยแป๊บหนึ่งการ์ดซ้ำเราก็มาทำพวกนี้เหมือนเดิมนะครับทำไอคอนอันที่แพงมากๆเลยนะทำครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้การ์ดประมาณถ้าซื้อการ์ดทำทั้งหมดเนี่ย บอกเลยว่าไอคอน Encore อันเนี้ยต้องใช้การ์ดประมาณ 400,000 กว่า coin เลยนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่เอามาเปิดไอคอนอันเนี้ยเพื่อนๆสามารถเอาการ์ดตรงนี้นะครับไปแลกโอลิเซ่ได้แล้วเกือบได้โอลิเซ่ทั้งตัวแล้วนะครับเผื่อแบบใครไม่อยากลุ้นให้แบบเดี๋ยวเกลือมาแล้วมันไม่ได้ใช้ไงก็ไปแลกโอลิเซ่ฟิมปงโซฟิสมิธหรือบูตาเคนโยที่มาใหม่มาเซโลอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากเสี่ยงอยากได้โยฮันคัพตัวท็อปอองลีตัวท็อปมาราโดน่าเปเล่อาร์ไนมันก็ต้องเปิดจากพวกนี้ใช่ไหม เราเป็นแลกใน SBC มันไม่มีให้แลกไง แล้วแลกมาเซโลเราก็ได้มาเซโลแต่เราเปิดอันนี้ เราอาจจะได้ตัวที่เทพกว่านั้นนะครับมาดูกันเลยไอคอน 1 2 3 เคลลี่สมิธอะนะ จริงอะ อู้อันนี้ดีตูรามผมเอานะนี่ตัวนี้โยได้ตั้งแต่ภาคที่แล้วอะมาอีกแล้วนะครับนี่คืออันนี้คือไงก็ผ่านแล้วยังไงอันนี้ก็ win แล้วแน่นอนนะครับตูรามถอให้ตัวกลางมันไม่ดีอะอันขวาเราก็กลับไปเลือกได้นะครับถึงแม้จะเป็นแค่ world base เท่านั้นนะก็ยังเก่งอยู่ดีครับสำหรับตัวนี้นะ potential evo ต่อในอนาคตอีกใช้กันยาวๆนะครับส่วนตัวกลางมันต้องเท่กว่านั้นอีกใช่ไหม โอเคสบายใจตัว base หมดเลยมันจริงๆมันมีทั้งหลายเวอร์ชันนะ Rule Breaker Unbreakable Winter Wild Card Thunderstruck Icon เต็มไปหมดไม่ออกตัว base <laughs> ดีเลยอ่ะตัวเนี้ย เล่นกองหลังก็ได้เล่นแบ็คขวาก็ได้นะครับ pace 88 defense 90 ไม่ช้าเกินไปแน่นอนนะเพราะว่าแบ็คช่วงเนี้ยเสียงกองหลังช่วงนี้ก็ประมาณเนี้ยถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันเล่นแบ็คแล้วมันช้าไปนิดนึงก็มาเล่นกองหลังก็ยังได้อีกด้วยนะครับแต่จริงๆเล่นแบ็คขวาสวยๆเลยนะครับสำหรับตัวรามนะโอเคสบายใจแล้ววันนี้ดีขึ้นตัวนี้ประมาณ 900,000 ได้เลยนะครับเพื่อนๆถือว่า W แน่นอนนะครับเดี๋ยวเว้นได้เปิดฮีโร่หนึ่งทีนะครับ อ่ะไป มาริโอโกเมส นาสตินเคสเลอร์อย่า base หมดเลยได้ไหมกูขอแล้วปีเตอร์คราวนี่ก็ไม่รู้สึกดีขึ้นอันสุดท้ายยาบสตัม ไม่ได้โอ้โห ฮีโร่นี่หนักเลย แม่งเอ้ยตัวดีๆก็มีไม่ค่อยเยอะอย่างออกนี้มีอีกอ่ะไอคอนดูซิว่าไอคอนจะรอดไหมที่3มันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะอันแรกมาเชโลอันที่2ตูรามไปทางแบ็กซ้ายแบ็กขวาเลยนะมันขาดอะไรอยู่นะ กองหน้าโหดๆไงอันแรกยังบังโกโซล่าเป็นเดเวสมันไม่ค่อยเก่งอะเจ๊แต่ตัวท็อปมันไม่มี on อยู่แล้วในอันนี้นะครับอันขวา เวนรูนี่ ถามจริง อันสุดท้ายช่วยทีเพราะว่าซ้ายขวานี่ดูไม่น่าไปทั้งสองฝั่งเลยอ่ะอันกลางล่ะ โอ้โห โอเคผมจะเลือกโซล่านะเพราะว่าโยเป็นแฟนเชลซีนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ น่าจะไม่แพงเลยแหละแสนสองแสนได้ไหมประมาณ100,000โอเคเปิดไป3ก็มาเซโลกลางๆ1ตูราม W แล้วก็อันสุดท้ายไม่ดีนะครับสำหรับฮีโร่โอเคเราก็จะกลับไปเปิดการ์ดกันต่อนะครับคือไออันรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าเปิดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ากลัวว่ามันเกลือไงพอมันเกลือมันยังได้เงินบ้างไงไออัน500อ่ะอย่างเงี้ยยังไงมันก็ได้เงินกลับมา แต่พอเปิด1,500แล้วมันเกลือมันก็เอาไปแลกไอคอนมันก็เหมือนเอาการ์ดไปเททิ้งอ่ะบางทีถ้ามันไม่ได้ตัวดีๆมันก็เหมือนเททิ้งไง อันนี้มันอันละ500ก็จริงแต่มันยังไงมันก็ขายได้บ้างอ่ะอันนี้ Half Time Hybrid อ่ะผมขอลองเปิดอันนี้สัก5อันละกัน Half Time Hybrid Defender เพราะว่ามันขายได้นี่แหละตอนที่เราเปิดเมื่อกี้ได้ฟิลิปลามานะครับผมคิดว่าถ้ามันเกลืออย่างน้อยมันก็ยังได้ตัวขายแหละวะ แต่ถามว่าความคุ้มเท่ากับซองตัวท็อปที่เป็นซอง1,500มันได้การ์ดเยอะกว่านะแล้วก็การตีเรตติ้งสูงกว่าพวกนี้ด้วยอันนี้มันมีโอกาสสูงเลยที่เปิดออกมาแล้วมันจะทองม้วนนะครับ มากกว่าอันที่2นะตั้งใจไว้5อันนะอันนี้ เหมือนกันแต่ว่าเดินเรื่อยๆนะครับยังไงก็พอขายได้บ้างนะขอเรทสูงๆหน่อยแล้วกันถ้าอย่างนั้น อู้ฮีโร่มาอีกแล้วนะครับอเล็กซ์สกอตเฮ้ย ตัวเท่าไหร่เหรอ20,000ไหมผมว่า 20,000 <laughs> ถึงหรือเปล่านะอเล็กซ์สกอตนั่นน่ะ ตัว base ซะด้วยตัวละ15,000นะเมื่อกี้ผมโยนไปทำไมอ่ะอันที่3นะครับ รอบนี้เป็นใครเอ่ยเตอร์สเตเกนนะรอบนี้นะครับ โอเคเราโยนขึ้นไปนะครับ84ลงมาแล้ว quick sell ไปต่อ Half Time Hybrid นะครับยังเหมือนเดิมอยู่นะแต่ก็เดินเรื่อยๆผมขอข้ามนะเพื่อนๆเพื่อความรวดเร็วนะคลิปนี้อันสุดท้ายก่อนจะกลับไปเอา Hack and Trade นะครับ แม่งให้ฟิลิปลามให้เรากดไงเราเห็นฟิลิปลามทีเดียวเลยเอาอันนี้รัวๆไง เอามาครับ ไอคอน ไอคอนรอบนี้ไอคอนแน่นอน Icon base อีกแล้วเหรออู้เคียเลยนี่ เฮ้ย อันนี้ดีอยู่นะ อย่าลืมนะว่าซองนี้ขายได้ทุกคน เฮ้ย อู้ขอบคุณนะ ให้มีรอยยิ้มมั่งไว้วันนี้ ตัวเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยเกือบเกือบ400,000เลย โอเค ขอบคุณ เออ ดีขอบคุณนะ ขอบคุณถ้ากับว่าเราได้ตัวขายได้นะเนี่ย นี่เมื่อกี้อย่างที่พูดเลย ถ้าเปิด untrade นี่เราไม่ได้อะไรเลยเลยเนี่ย เอ้า ขายสิครับ รออะไรอยู่ โอเค ขอบคุณนะ303,000นะครับ ตัวนี้ เรากลับไปเอาซองอื่นๆกันบ้างนะครับ ใน Global Minute มีซองอะไรมาใหม่ไหม มีเวนติ84คูณ20 แบบขายได้ Dynamic Duo อันนี้84คูณ10 ธรรมดา อันนี้คือ First 45 ที่ได้การ์ดเยอะๆ ส่วนอันนี้เป็น 81คูณ10 ซอง 250 อันนี้ไม่น่าคุ้มเท่าไหร่ปะ ทีม Time โอ้ยมันไม่ใช่เสียง Time of the Year 86 4ใน 10ว่ะโหได้การ์ดน้อยจัดเลยนะอันนั้นนะเหลืออยู่ 3 อันนะเพื่อนๆแพ็คที่เราเปิดได้เพราะเราเหมาเกือบหมด store แล้วนะครับไอ้พวกฮีโร่ไอคอนพวกนี้มันไม่น่าเปิดอยู่แล้วนะซองพวกนี้มันจะได้การ์ดพวก promo เก่าๆนะครับเพื่อนๆอย่าเปิดนะ ถ้าจะเปิดก็ลุ้นพวกนี้เอานะครับอ่ะก็เดี๋ยวเปิดแม่งให้หมดนั่นแหละในเนี้ยนะครับ อันนี้เหลือ 2 อันนี้เหลือ 3 อันนี้เหลือ 5 น่าจะได้เปิดจนครบถ้วนทั้งหมดนะครับ จนไม่เหลืออะไรให้เปิดแล้ว ก็อารมณ์เหมือนเวลาเพื่อนๆจุ่มกล่องสุ่มอะกล่องเวลาเพื่อนๆเหมากล่องสุ่มมาใช่ไหมกล่องจุ่มอะ เวลาเปิดไปถ้าเกิดเราซื้อเป็นโหลอะ มันก็น่าจะได้ตัว secret บ้างปะ ซึ่งไอ้แพ็คพวกนี้มึงมีซ้อนกันอยู่แบบอันนึงมีให้เปิด 10 อันอย่างเงี้ยพอเราเปิดไปถึงอันที่ 5 อันที่ 7 อันที่ 8อะไรเวลาเราแกะกล่องการ์ดนักฟุตบอลน่ะมันต้องมีการันตีอะไรให้มั่งเพราะว่าเวลาเราเปิดจนหมดอะเปิดจนเหมากล่องแล้วอะถ้าเหมากล่องไม่มี TY ก็แปลว่ามึงไม่ได้ใส่เข้ามาสิถ้างั้นน่ะถูกไหมถ้ามึงใส่เข้ามาจริงถ้าผมเหมาหมดอะมันก็อย่างน้อยอยู่ในซองสุดท้ายก็ยังดี แต่ไม่ใช่ว่ามึงหมดม้วนหมดเลยนะ ถ้ามึงทองม้วนหมดเลยนี่จบเลยนะ เราเหมา store แปลว่ามึงไม่ใส่เข้ามานะ ถ้าผมไม่ได้เลยคลิปนี้เพราะว่าผมเหมาหมดจริงๆ ใช่ 10,000 บาทนะหมดทุกอันแน่นอนนะครับอ่ะลองดูซิเอาให้มันหมดไป จริงๆไอ้ Defender ผมก็เหมาไปหมดแล้วนะเมื่อกี้ในคลิปเนี้ย นะครับ เหลืออยู่ไม่กี่อันแล้วไอ้ Step Ahead อะมา เหลืออีกอันนึงมันจะซ่อนอยู่อันสุดท้ายก็ได้มันเป็นกับดักให้เราเปิดนะถ้าเปิดไม่ถึงอันสุดท้ายในก็ขุดไม่ถึง เพื่อนๆเคยเห็นรูปนั้นไหมล่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูรูปนี้ก่อนเพื่อเป็นการแบบเข้าใจว่าตอนนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ผมกำลังเป็นแบบนี้อยู่ทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมเป็นคนที่หนึ่งคนที่สองหรือว่าคนที่สามแต่ผมรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นเหมือนคนที่สามเลยอ่ะเพื่อนๆรู้สึกเหมือนแบบว่าถึงกูขุดต่อไปลึกกว่านี้มันก็ไม่มีอ่ะมันเป็นแบบอันที่หนึ่งไหมถ้ามันเป็นอันที่หนึ่งเนี่ยคลิปนี้เราก็น่าจะสมหวังแล้ว แต่มันไม่เป็นอันที่2แน่นอน เพราะว่าเราไปสุดปลอกแล้วมันไม่เหลืออะไรให้เปิดแล้ว มันไม่มีทางที่มันเกือบถึงแล้วผมจะย้อนกลับหรอก เพราะว่าผมโยไปต่อแล้วไง ก็เพื่อว่าผมเป็นอันที่1ที่2ที่3ครับ หวังว่ามันจะเป็นอันที่1แล้วมันจะใกล้ๆในคลิปนี้แล้วกันนะครับอ่ะกลับไปที่เรื่องของเราต่อ หวังว่ามันจะอันที่1แล้วกัน ถึงไม่ถึงไม่รู้นะมา let's go เฮ้ย ทุกคนมันเอาซองกลับมาขายอีก เมื่อกี้ผมเปิด Step Ahead 8 อันรวดในคลิปเนี้ย พอหมดปุ๊บมันใส่มาอีก มึงจะไม่ให้หมดเลยใช่ไหมเอาแล้วจะบอกทำไมว่าเหลือ 8 อัน พอลูกค้าซื้อหมดแล้วแอบมาวางใน shelf อีกแล้วแสบจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โห ถ้าเปิดอันนี้หมด3อันพี่จะใส่เข้ามาอีกหรือเปล่าครับ พี่จะเอางั้นจริงๆเหรอ <laughs> ผมไม่กลับไปเปิดแล้ว Step Ahead เปิด8อันไม่น้ำเงินสักอันหนึ่งเลย Half Time Level Up บ้างครับ อันละ 1,000 ไม่ใช่ นะครับ มันกดไปมันคิดว่ามันจะมีนะแบบอันต่อไปอันต่อไปอันต่อไปเรื่อยๆอย่างที่บอกนะถ้ารู้ว่าไม่มีความหวังถ้าเป็นอันล่างสุดนะผมไม่เปิดหรอก Half Time Level Up มาอีก 1,000 ชึบ โอเค จะไม่มีจริงๆใช่ไหม เอาอีก Step Ahead ซองละ 1,500 เมื่อไหร่จะถึงคราวของเรา มันจะจบแบบเหงาๆจริงๆเหรอครับ ผมไม่อยากจะเชื่อสิ่งนั้นเลยนะ บอกทีว่าไม่จริง เพราะว่าเวลาของเราเหลือน้อยเต็มทีแล้ว เราใกล้มากแล้วที่พอยจะหมดอีกรอบนึงอะทะลุ 30,000 35,000 ไปแล้ว ประมาณเกือบ30,000 ถึง 35,000 แล้วนะครับตอนนี้ กับ0 Team of the Year คลิปนี้ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง ลองอันนี้มั่ง First 45 ผมขอเป็นซองนี้ซอง โอเคครับเพื่อนๆ และซองนี้จะเป็นซองสุดท้ายของคลิปนี้แบบวงเล็บว่าจริงๆแล้วนะสำหรับ First 45 แพ็ค82คูณ45 ทิ้งท้ายคลิปนี้ไปเลยแล้วกัน เราถ้าไม่ได้เราก็ต้องยอมแล้วแหละทุกคน มาครับ let's go ฮึบ โอเค โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูกันมาจนจบคลิปนะ คลิปนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เดี๋ยวรอบหน้าตอนมา full team เนี่ย เดี๋ยวมาแก้มือกันใหม่นะครับ แล้วก็ขอโทษกับโยด้วยนะ ที่ไม่สามารถเรียกตัว Team of the Year มาให้ได้เลย แต่โยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวตอน full team มาจัดให้อีก ยังไงก็หวังว่าทุกคนสนุกการรับชมคลิปวันนี้นะครับ ช่วยกันกด #SaveYo ให้ผมด้วยแล้วกัน นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโยที่วันนี้โอ้โหจัดไปเยอะเหมือนกันนะครับเราไม่น่าเชื่อว่าเราจะไม่ได้การ์ดนักเตะ Team of the Year สักตัวเลยแม้แต่ตัวประตูเนี่ยที่คิดว่าเป็นเอนเลอร์เป็นนักเตะหญิงกองหลังที่ราคาไม่ได้แพงอะไรไม่กี่แสนนะก็ยังไม่ออกนะครับไม่ต้องพูดถึงตัวท็อปสุดเลยแต่ว่าเดี๋ยวยังอยู่อีกหลายวันนะครับสำหรับช่วงเทศกาล Team of the Year นะครับเพื่อนๆคนไหนรอไปจนถึงวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยมันจะมีมา on แพ็คเยอะขึ้น ยิ่งถ้าเป็นวันศุกร์เนี่ยนักเตะน่าจะ on แพ็ครวมๆกันสัก 40 คนได้นะครับทั้งนักเตะชายนักเตะหญิงแล้วก็รวมไอคอนอีกด้วย แล้วก็ตัว Honorable Mention อีก week นั้นน่าจะออกง่ายกว่านี้ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะ แต่ก็มีเพื่อนหลายคนมาบอกใน stream เหมือนกันนะว่าเฮ้ยเปิดได้วันนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีโอกาสออกอยู่ก็ grinding กันให้เต็มที่แล้วกันครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FC 26 โหมด Ultimate Team หรือเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าเดี๋ยวเขาจะแถม coin เพิ่มอีกด้วยถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้าไปซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ